เปิดภาพออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมพัดวอยวอย ให้กว่าเดือน 11 12 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพออกมามื้อนี้เนาะ มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมาคบมาเจอกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาชาแนลคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เปิดภาพออกมามื้อนี้บรรยากาศก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้ตี 4 เนาะ ตี 4 ตอนเช้านี่แหละ ฝนก็ตกลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แฮงเติบอยู่เนาะ แข่งเปียกพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่คันว่าเฮาแข่งกันเนาะ แต่ว่าบ่ได้แข่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีห้ำเผือกห้ำมันเฮาชุ่มพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของปลูกของฝังเฮา ไฮ่ฮั้วไฮ่นาสวนเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อมาคบมาเจอกันมื้อนี้เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้เปิดคลิปอยู่เถียงไฮ่เถียงนา จะเปิดคลิปอยู่แต่หน้าเถียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆเนาะ อยู่ฮ่มสามสาอยู่เทิงหัวคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกทางนอก บ่ได้ไปทางเมืองคือเก่าคือเดิมเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้ไปทางใด บ่มีรถขี่ไป บ่มีรถขับกะแม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิไปถ่ายทำทางใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ่ายธรรมชาติโอกาสเด้อ คลิปแม่ใหญ่จันดาบ้านนา ที่ไผเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เปิดภาพออกมาก็อยู่ไฮ่อยู่นา เบิ่งงัวเบิ่งควายคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด เมื่อวานนี่ก็เมือบ้านกับพ่อตา เมือเอาข้าวปลูกมาเมี้ยนหว่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมือข้าวปลูกมาเมี้ยนหว่าน บัดฝนตกรินแฮงก็สิบ่ได้เมือ ทางเปื้อนทางบ่คือเก่าเนาะ แบบว่าไฮ่นาตากล้าเฮาก็บ่ได้ใกล้แคมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่กลางท่งกลางท่า อยู่กลางหมู่เนาะ ไฮ่นาตากล้าก็ได้ บัดนี้เมือทางทางก็พาท่งพาท่าเมือ พาไฮ่นาหมู่เมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้เมือเอาข้าวปลูกข้าวพันธุ์มาเมี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้อยู่ไฮ่อยู่นา พ่อตาเพิ่นก็สิเมือ เพิ่นเมือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเมืออันที่เพิ่นประกาศเช้านี้เนาะ ยาพ่อเพิ่นประกาศเช้านี้ ว่าคนล้มหายตายจาก แต่ว่าจักเฒ่าจักหนุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านทางช่องพู้นแหละ หรือว่าใกล้เคียงเฮือนบ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่าไกลก็บ่ฮู้จักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ยินคักปานใด เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็บ่ฮู้เนาะ ก็สิจักบัดพ่อตาเพิ่นมาช่วงแลงๆ นี่แหละเนาะ นี่เพิ่นเมือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปั้นข้าวเช้าเพิ่นก็เมือแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาสร้างคลิปต่อไปนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยยังบ่ผ่านยังบ่ได้บ่มีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่โด่งบ่ดังเนาะ โดยจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไผเข้ามาแล้วเข้าก่อนเข้าหลังเนาะ เอฟซีทุกท่านเฮาผู้เคยเข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้สร้างคลิปต่อไปคือเว้าหั่นแหละ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เปิดภาพออกมาก็นั่งอยู่เฮือนรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้ทันไปทางใดอยู่เนาะ อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวเบิ่งควาย เบิ่งควายฮั้วควายสวน ย่านแบ้ย่านงัวควายเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่า บ่ได้ไปทางใด ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ จังใดก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาเปิดภาพออกมากะ ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะ ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามรับชมหั้นแหละเนาะ จังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มื้อนี้ก็สิได้เปิดเป็นกล้องหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปถ่ายทำอัปเดตอยู่ป่ามันป่าเผือกพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะ แตกสั้นหรือแตกยาวส่ำใดเนาะ อยู่ไฮ่อยู่สวนพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ปลูกก็ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งไปดูแลเพิ่นอยู่เนาะ หรือว่างัวควายเข้าไปเบิดแล้วบ่เนาะ เหยียบย่องเบิดแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีเฮาเบิดสุขุสู่คนเด้อ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาแชนแนลคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะได้ลงมาเกือไก่เกือกาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำยามแลงเนาะ โดยเพิ่นได้กินแล้วกับไคแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้หว่านให้เพิ่นกินอีกก่อน มาเด้อ ไผมาทันก็ได้กิน มาบ่ทันก็บ่ได้กินเด้อ ช่วงนี้นะ แต่ว่าไผอยากได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเลี้ยง ซื้อไปขายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาต่อราคากันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไก่กำลังพอดีขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าอยากได้ไปเลี้ยงไปซื้อไปขายเนาะ ไปขายต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถามซื้อแล้วนำแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ไปขายต่ออีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิมาต่อราคากันได้ว่าราคาโตเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาต่อราคากันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ เอฟซีทุกท่านผู้เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอด พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อถ่ายคลิปต่อไปอีกเนาะ โดย ไก่ก็บ่หลายพอเท่าใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิว่าประมาณนี้แหละเนาะ ช่วงแดดๆ ที่นี่ก็เพิ่นทั้งฟักทั้งไข่ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ตายเบิดเนาะ มันแดดแฮง ช่วงแดดกี้นี่ กินกะแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินแล้วแล้วก็สิไล่ตอดกันจากจาก ไก่ก็ผู้ดีขายผู้ดีซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ซื้อก็ได้เนาะ ในฤดูนี้ก็ขายยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิโตละเท่าใดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อค้าชาวขายเฮา มาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเปิดไก่ขายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเริ่มลงไฮ่ลำนาแล้ว ลงไฮ่ยามนาแล้วก็บ่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอได้ตื่มกันเนาะ ละเล็กละน้อย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกค้าอยู่ทางใดเนาะ อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ มาต่อราคากันได้เด้อ พ่อค้าชาวขายทางใดก็ดีเนาะ ไก่ก็บ่หลายพอเท่าใดคือเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้องก็อยากตีงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ มือจับเอาพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่โด่งบ่ดัง ยังบ่ผ่าน ยังบ่ได้ไม้กันสั่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย หมากะมีอยู่ห้าโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ไล่ปีกายนี่เนาะ อันที่โตเพิ่นเป็นการพุ่นเริบเริบผู้ ไล่ปีซืนนั่นพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ช่วงค่ำยามแลงสิได้เกลือ น้อยก็ได้เกลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่งก็ได้เกลือเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ได้ คำบ่เกลือก็บ่ได้ แห่นำหลังยืดยืดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮา เงียบจิตแท้เด้เนาะ ลูกค้าชาวขายทางใดก็ดี พ่อค้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่ฮ้อยไก่เพิ่นเนาะ เนาะ มื้อนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนเด้อเนาะ เข้ามาเบิ่งมาดูติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ จั่งใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขออยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อ ทำการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเทื่อ ขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะ ขออยู่ดีมีแฮง ทำการงานอันใดก็ขอให้โด่งให้ดวง ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่า สุขใจสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ขอโทษขออภัยเนาะ ติเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ได้ แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนานั่นก็เม้นมาเนาะ แต่ว่าเขียนตอบได้อ่านบ่เป็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายพ่อแม่พี่น้องลืม แต่อ่านได้เนาะ เขียนตอบบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง มัวแต่เว้าหลงลืมๆ เนาะ เฒ่าแก่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวกะขาวเริ่มแก่ไปแล้วเนาะ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปหน้าถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันคลิปต่อไป กล่าวความว่าสบายดี